เราจะหมักไว้ก่อนนะครับ สักประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะ ถ้าแบบอยากให้อร่อยเลยนะ หมักไว้ข้ามคืนนะครับ จะยิ่งอร่อยมาก
ชื่อมัน ไม่รู้จักชื่อมัน
แกงฮังเลสูตรไม่ใส่ซีอิ๊วดำครับ ลองชิมสิพ่อ มีวิธีการทำยังไงไปดูกันเลยครับ เปื่อยอร่อย หมู3ชั้น10 โลครับ ใส่ไป พริกแกงครับ ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่ไปเลยเยอะๆครับ ตึ้ม จริงๆมันมีพริกแกงฮังเลโดยเฉพาะนะครับ แต่อันนี้เราอยู่ภาคกลางไง มันไม่มีขายนะครับ ก็ใช้พริกแกงเผ็ดแบบนี้แทนได้ครับ ขาดไม่ได้เลยครับ ผงแกงฮังเล ใส่ไปเลย นี่ หอมมาก ใจความสำคัญของแกงฮังเลเลยฮะ ผงฮังเลครับ เราจะหมักไว้ก่อนนะครับ สักประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะ ถ้าแบบอยากให้อร่อยเลยนะ หมักไว้ข้ามคืนนะครับ จะยิ่งอร่อยมาก นี่แต่นี่เรารีบนะครับ เราจะหมักทิ้งไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงก่อนนะครับ ตั้งไฟครับ ผัดคนไปเรื่อยๆจนกว่าหมูจะสุกครับ เราจะทำให้พริกแกงมันหอมครับ ยังไม่ร้อน <laughs>
แล้วทีนี้ดูยากเลยมันเคลือบแล้วว่ามันสุกเมื่อไหร่
ใส่น้ำพอท่วมหมูครับ หอมกับกระเทียมครับ แกะเปลือกให้เรียบร้อย โอ๊ยเป็นไรดิ ใส่ลงไปเลยครับ ขิงซอยครับ ใส่ลงไปเลย ชอบเผ็ดใส่เยอะๆเลยนะฮะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ น้ำกระเทียมดองครับ น้ำมะขามเปียกครับ ใส่ลงไปทั้งเนื้อแบบนี้เลยนะ อร่อย น้ำปลาครับ ตัดหวานด้วยน้ำตาลปี๊บ ไม่นิดนะ <laughs> ผงนัวครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย งั้นเราใส่
หลาย
<laughs>
เรายังไม่เคยลองชิมเนื้อเลย
อย่างนิ่มเลยดูความเปื่อยนะฮะ ความเปื่อยนะทุกคนนะ นี่ไง นุ่มนิ่มไปเลยฮะ เปื่อยสุดๆ ชิมครับขาดเหลืออะไรก็เติม รสชาติจะต้องออกเปรี้ยวหวานเค็มตามครับ
มึงก็ฟังกูก่อนนี้ กูไม่รู้จักชื่อ
ลองชิมสิพ่อ คือร้อน <laughs> เปื่อยอร่อย
เยี่ยมเยี่ยม